เนี่ยที่ท่านกล่าวว่าสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วย คิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจยกมือไหว้ตนเองก็ได้ ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนตนเองก็มีความสุขอยู่ได้ แต่คนที่มีคุณธรรม โดยเฉพาะธรรมะชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ ทุกรูป ถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตาม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตร สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอำมาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่ เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้น ให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคุณธรรมสี่ประการ คือศรัทธาศีลจาคะปัญญา ถ้าเธอสามารถทำให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้ เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่า การที่เธอได้นำพหุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยยธรรม ธรรมสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นำบุคคลเหล่านั้นพหุชนเหล่านั้น ไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิง เยเตภิกขเวอนุกัมปยาทะเยจะโซตัพพังมันเยยุงภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจักพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้ มิตตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตภิกขเว จุตุสุโสตปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวิเนเสตภาปฏิท่าเปตภา มิตรก็ดีอำมาตย์ราชการก็ดีญาติก็ดีสายเลือดของตนเองก็ดี เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติถือเอาสมาทานประดิษฐานจิตใจ ไว้ในคุณธรรมสี่ประการนี้ ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้เขาไม่มีทางที่จะตกต่ำอวินิปาตธรรมโมเขาไม่ตกลงไปในทางที่ทำเขาจะไม่ตกต่ำไปสู่อกุศลธรรม นิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่เขาจะบรรลุธรรม โพธิญาณในเบื้องหน้า อาตมาแสดงธรรมมาจนเหนื่อยนี่ก็คิดว่า ไม่ไร้ผลจนเกินไปผลมันบอกให้รู้คนจนๆที่เก็บเงินได้ 5,000 นั้นเขาไม่เอาเองเลยกลางคืนด้วยไม่ใช่กลางวันนั่นแสดงว่าเขามีจาคะ ทำให้จิตใจเขาไม่ตกต่ำอวินิปาตธรรมโมทำให้จิตใจเดียวนี้ก็ไม่ตกต่ำตายไปแล้วก็ไม่ไปตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานมีแต่สวรรค์กับมนุษย์เป็นที่ไป หลังจากนั้นแม้เขาจะไปเกิดชาติใหม่เป็นลูกโจรเขาก็จะไม่เป็นโจรกับพ่อกับแม่ นั่นคือความเข้มแข็งทางจริยธรรม เขาจะไปอยู่ในสังคมที่เลวร้ายที่ชั่วช้าสามานสังคมเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตใจเขาได้ จิตใจเขาจะหลุดพ้นจากพันธนาการของความชั่วความหมายของคำว่าอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำ